โดโด โดโด
What โดโด โดโดคืออะไร อะไรคือโดโด ไปที่อาบน้ำแล้วใช่ไหม ไปที่ shower แล้วใช่ไหมอาบน้ำแล้วใช่ไหม แล้ว แล้ว ทำไมเงียบจังเลยอ่ะ อ้า อ้า อ้าเอ้ยต้องทำตา ไม่ต้องทำตาเหลือกใส่แม่เลย ทำไมชอบอันนี้มากเลยเหรอ ชอบมันมากเลยเหรอ ชอบมากไหม ฮะ ฮะ โอ๊ยระวังตกนั่งดีๆ ถอยไปฝั่งนู้นสิ เออ ชอบไหม ชอบไหมมา kissing mommy ก่อน kiss ยัง kiss mommy ยัง kiss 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 ยังอะ kiss kiss mommy กัน เร็วๆ เป็นไรทำไมคัน คันอะไรฮะ อะไรคือดูดู จะทำยังไงดีเนาะกับของพ่อเนี่ย ใช่ไหม ตัวร้าย ตัวร้ายอ่ะ อ่ะอาจูบ kiss What?
Why?
Why what? อ่ะ วางไว้ วางไว้ดีๆ วาง วางไว้ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเอามา ตรงนู้น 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 โอเค Can you open? Open. เปิดสิลูก Open เปิดสิครับ Open เปิดสิ Open เปิด เปิดสิ มันมีอะไร เปิดสิ Open ไหนแม่เปิดให้ดู ไหนดู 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 เปิดดูสิ มันมีอะไรบ้าง ไหนดูดิ ไหน เปิดยังไงอะ เปิดไม่เป็น เนี่ยเหรอ ว้าว อะไรเนี่ย ของพ่อทั้งนั้นเลย อะไรอะ พ่อมาต้องเอาเก็บให้เขาคืนนะ รู้เรื่องไหม ตื่นเต้นอะไรเนี่ย อ่ะ ปิด ทีนี้เดี๋ยวพ่อเห็นแล้วปิดดีกว่า แล้วปิดไว้ เออ ปิดยังไง ปิดยังไง อ่ะ ล็อก โอเค เรียบร้อย อ่ะ